สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Enlisted นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม FPS ในธีมสงครามโลกครั้งที่ สอง นั่นเองท่านผู้ชมครับที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆก็เปิดมาตั้งแต่ที่ที่แล้วนะครับผมลืมเอามาแนะนำนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมในส่วนของตัว map นะครับผมเห็นว่าเป็นในธีมสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับนะ นี่ครับภาพบรรยากาศกราฟิกภายในเกมถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับผมเดี๋ยวเราฟังเสียงกันบ้างนะครับเล็กน้อยนะอันนี้ก็จะเป็นเสียงที่แบบสนั่นเลยนะครับผมนะเดี๋ยวลองวิ่งตามเพื่อนคนนี้ไปนะเดี๋ยวเราดูกันว่าเขาจะวิ่งไปหาศัตรูหรือว่าจะโดนศัตรูจัดการก่อนจะถึงศัตรูนะครับ อ่ะเรียบร้อย <laughs> วิ่งกันทำมะเขืออะไรเนี่ย วิ่งกันมาทำมะเขืออะไรเนี่ย เอ้ย เก็บได้มั้งไหมเนี่ย อย่าวิ่งเข้าไปใกล้ขนาดนั้นนะผู้ชมครับ นี่ครับโดนไปครับ เราต้องอุ้ยโดนโดนสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ผมเอามาแนะนำช้านิดนึงนะสำหรับเกมตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับแต่ทีนี้นะครับ เรามาเล่นรถถังกันบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยว โอ้โห สุดจัดเลยว่ะ โอ้ my god เทสก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยิงนะยิงไปก่อนนะเดี๋ยวเราไม่ได้ยิงนะครับรถถังเราจะพังซะก่อน <laughs> หลุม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  อ่ะโอเค หาก่อนเรดาร์ทิศทางอยู่ไหนเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย รถถังเอาเฮ้ย เดี๋ยว อ่าศัตรูอยู่ทางไหนวะ นี่แถวนู้นน่ะ เนี่ยมาทางนี้เลย มา รถถังลงน้ำไปเลยลงไปเลย ไหวแค่ไหนนะครับไป ไป ไปครับผมไหลลงไปในน้ำ จริงๆผมออกดีกว่ามั้ง ผมว่าเราแบบถอยทัพดีกว่านะครับผมผมว่ารถถังมัน เพื่อนคงงง อะไรของมันเนี่ย เนี่ยโอ้รถถังคันนิดเดียว <laughs> เพื่อนคงงงนะอะไรของมันเนี่ยแล้วแบบเอาเอามาปล่อยเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะ เพื่อนคงจะงงนะครับ อะไรของมัน อันนี้พวกตัวเองนะครับ ไม่ต้องกลัวนะกำลังทำการยึดจุดกันนั่นเองนะครับ จะเข้าถึงจุดกันหรือเปล่า เราแบบปืนป๊อกแป๊กอะเราจะไปสู้อะไรเขาได้วะ โอ้โห my god reload ต่อหน้าต่อตานี่แหละ โอ้ย my god ช้าจัง ช้าจังเลย อันเนี้ยเป้าไม่ขึ้นด้วยนะ เดี๋ยว reload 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 โอ้ยเพื่อนโดน มีมีอาวุธอะไรแถมๆมาไหม ติดตัวเราไหม ไม่มีครับผม มันเป็นพลรถถังไง เก็บไป เก็บหมด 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 โอ้โห เก็บหมด เก็บหมด โอ้ my god สักทีนะครับ ผมจะได้เปลี่ยนอาวุธนะ เรารออาวุธใหม่มานานแล้วนะครับ แล้วก็มีอ่า respawn นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาเลือกพวกสายอาชีพได้นะครับ จะเล่นรถถังหรือเล่นอาวุธอะไรนะครับ ผมก็มีเบื้องต้นให้นะครับ ผมเลือกตัวบนแล้วกันที่เป็นสามดาวนะ ไม่รู้สามดาวนี้มันเล่นยากหรือมันเล่นง่ายนะครับ อ่ะ รถแบบนี้ก็ขับได้นะ ใช่ไหม เนี่ย ไป ไป โอ้โห ไป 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 รถแม่งนำไปไกลแล้วท่านผู้ชม รถแม่งนำไปไกลแล้ว โอเค ลงน้ำ ลงน้ำ ถือว่าสนุกอยู่นะครับนะ ใครที่ชอบพวกเกมธีมสงครามโลกอะไรประมาณนี้นะ โอเค โอ้ย รถถังเขามาว่ะ ไม่เป็นไร เราจะไปยึดไอ้ป้อมนี้ให้ได้นะครับ นี่มาแล้วเคลื่อนที่กันไป เคลื่อนที่กันไป เอาของไปหน่อย เอาของไปหน่อย พวกตัวเองหรือเปล่าวะน่ะ พวกตัวเองหรือเปล่าน่ะ นอนไปดิ เฮ้ย นอนไปดิ เขาเห็นเราแล้ว เขาเห็นเราแล้ว เอ้ย สอยไป บุกไป บุกไป เราที่แบบไม่ค่อยอยากจะเข้า เข้าระยะเท่าไหร่นะ เราไม่อยากจะเข้าสักระยะสักเท่าไหร่ โอ้โห ยิงลมคมจริงเนาะ ไอ้พ่อคนนี้ โอ้โห คมจัดเลย เรียบร้อย กว่าจะโดนนะครับ กว่าจะโดน กว่าจะโดน ไอ้ นี่ ลมคมจริงนะครับ เห็นเราหรือเปล่านาย เห็นเราหรือเปล่าอ๋อโดนนะ โหสาได้ตั้งสี่คิวนะ อ่าเล่นแบบนี้ดีกว่านะครับรอนะครับเวลา respawn ในแต่ละรอบมันจะไม่เท่ากันนะ แล้วก็มีการยึดจุดอยู่ตอนนี้ยึดจุดทำคะแนนอุ้ยอันนี้ไม่เคยเล่นนะ อันนี้ไม่เคยเล่นนะมันจะแม่นหรือเปล่านะ ผมเนี่ยจะแม่นหรือเปล่านะ โอ้ยกล้องอย่างไกลครับ ไม่เห็นผู้ใดเลย อันนี้พวกเราเนี่ย ไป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 ที่จริงมันสามารถควบคุม เอ ไอ อะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในรายละเอียดเกมนะแต่เราจะเล่นแบบนี้นะครับ บวกยับยับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ ในการกราฟิกในเกมนะครับ เราจะได้ถืออาวุธนี้นานไหม ให้โดน โดนโดนโดน เรียบร้อย สวยงามครับ ตามท้องเรื่องตามท้องเรื่องสวยงามเว้ย อยู่ไหนกันแล้วเฮ้ยเอาเว้ยกระตุกเล็กน้อยครับกระตุกเล็กน้อยจริงๆ เอฟ พี เอส อ่า FPS ก็ประมาณวิ่งอยู่ประมาณสองร้อยกว่าๆนะเพราะว่าจำนวน player มันเยอะนะครับ จำนวน player มันเยอะนะครับมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบอ่าเขาเรียกอะไรกระตุกบ้างนะครับ เอาเฮ้ยอยู่ในบ้าน เฮ้ยมันอยู่ในบ้าน ไหนล่ะออกมาสิ ออกมาสิในบ้านอ่ะ โอ้ my god ของดีอ่ะ หมดไม่ให้เล่นแล้วนะครับใช่ไหมสควอตได้แต่ข้างบนแล้วนะครับเดี๋ยวลองเลือกตัวอื่นดิ แต่อาวุธน่าจะเหมือนกันหมดมั้ง Rifleman หมดเลยนะครับเดี๋ยวน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับนะ ถามว่าสนุกไหมใช้ได้อยู่นะครับ เกมนี้มันเล่นฟรีด้วยนะ เอาของมาก่อน นี่เอาของมาฝากครับผมเอาของมาฝาก <laughs> วิ่งตะโกนโคตรมันเลยนะ ลอยอะไรประมาณนี้นะ ตะโกนเพื่ออะไรไม่รู้นะเพื่อความฮึกเหิมในตัวคุณอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับ ถามว่ายึดจุดได้ไหม no เราก็ยังยังเข้าไปยึดจุดอะไรไม่ได้นะครับนะผมยิงเอามันอย่างเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอแนะนำเกมเสร็จเราก็ทำการอ่า ลบทิ้งนะครับนะเปลืองพื้นที่นะครับนะ สำหรับเกมตัวนี้นะ โอเค ไป ไป โดนเพื่อนตัวเองตูม ตูมตูมวิ่งเข้าไปบวกแล้วนะครับรอบสุดท้าย อุ้ยน้ำมืดแล้ว โอ้ยตึงว่ะตึงคือน้ำมืดไง โอ้ยเข้ามากันเต็มแล้วไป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  ไปไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป จะทำการยึดตรงนี้ได้แล้วนะครับนะ นี่ครับ รอนิดนึงนะครับจะขึ้นไปสีฟ้าแล้ว รอนิดนึงรอนิดนึง คนเข้ามากันเพียบเลย มากันเพียบเลยมากันเพียบเลย เรียบร้อยครับผมได้หนึ่งจุด ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่าใครที่สนใจลองดูกันได้นะครับเกมนี้เป็นเกม พี ซี นะครับนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ